ด้วยวิกฤตการณ์ด้านพลังงานของประเทศไทยในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเป็นอย่างมาก เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่นำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศเป็นหลัก ทั้งนี้ รัฐบาลได้มีนโยบายที่จะพัฒนาแหล่งพลังงานทดแทนอื่น เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและพลังงานให้กับประเทศ โดยเฉพาะการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพของแหล่งพลังงาน หากสามารถนำพลังงานเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่ยั่งยืนของประเทศได้ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาของประเทศด้วยผลงานวิจัย จึงได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย โดยให้ทุนอุดหนุนโครงการวิจัยด้านพลังงานหมุนเวียน แก่นักวิจัยในสถาบันการศึกษาต่างๆ โดยมุ่งเน้นให้มีการวิจัยพัฒนา ในการพัฒนาแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่เหมาะสมของประเทศ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ประเทศไทยมีศักยภาพด้านพลังงานชีวมวลเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากที่ตั้งอยู่ในเขตร้อนบริเวณศูนย์สูตรของโลก รับแสงอาทิตย์วันละ 12 ชั่วโมง ทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้เร็วกว่าประเทศในแถบอบอุ่นและเขตหนาวเป็นอย่างมาก ความของประเทศไทยดังกล่าวทำให้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาระบบการปลูกไม้โตเร็ว เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนได้อย่างเหมาะสม โครงการการใช้ประโยชน์ไม้โตเร็ว เพื่อเป็นพลังงานทดแทนในการผลิตกระแสไฟฟ้าและแก๊สหุงต้ม คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ จัดทำแผนบริหารจัดการวัตถุดิบไม้โตเร็วสำหรับป้อนโรงไฟฟ้าชีวมวลและแก๊สหุงต้มอย่างยั่งยืน โดยเน้นการวิจัยพัฒนาระบบวนเกษตรกรรม โดยส่งเสริมให้เกษตรกร 17 หมู่บ้านในอบต.อุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ปลูกไม้โตเร็วควบคู่ไปกับการปลูกพืชเกษตร เช่นข้าว มันสำปะหลัง โครงการการศึกษามวลชีวภาพของกระถิน เพื่อใช้เป็นแหล่งทดแทนพลังงานอย่างยั่งยืน คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มุ่งเน้นที่จะทดสอบและคัดเลือกพันธุ์ไม้โตเร็ว เพื่อให้มีผลผลิตมวลชีวภาพสูง และสามารถแข่งขันกับพืชเกษตรชนิดอื่นๆได้ โดยพันธุ์ไม้โตเร็วที่สนใจ คือ กระถินยักษ์ ซึ่งนอกจากจะใช้เนื้อไม้มาใช้เป็นพลังงานชีวมวลแล้ว ใบกระถินยักษ์ยังสามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์โปรตีนสูงได้อีกด้วย โครงการการศึกษาความเป็นไปได้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าระดับชุมชนโดยใช้พลังงานจากไม้โตเร็วคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำการศึกษาความเป็นไปได้ที่แสดงให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาการใช้ประโยชน์จากไม้โตเร็วในการผลิตพลังงานความร้อนและไฟฟ้าเพื่อใช้ในชุมชนอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมเช่น อุตสาหกรรมอบแห้งบ่มใบยาสูบเป็นต้น โครงการศึกษาต้นแบบโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดเล็กสำหรับชุมชน สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีศึกษาวิจัยระดับต้นแบบที่ใกล้เคียงกับการใช้ประโยชน์จริงมากที่สุด โรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดเล็กระดับชุมชนดังกล่าวดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2549 ซึ่งเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงครองสมบัติครบ 60 พรรษา ทั้งนี้พระองค์เปรียบเสมือนพระบิดาที่ทรงริเริ่มนำวัสดุเหลือใช้ภายในประเทศมาผลิตเป็นพลังงานทดแทนตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงที่มีการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่มาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าให้ชุมชนหรือสถานประกอบการขนาดเล็กสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เอง โรงไฟฟ้าชีวมวลนารีมีกำลังการผลิต 100 กิโลวัตต์ ใช้เทคโนโลยี Biomass Gasification ชนิด Open Top Downdraft Gasification โดยทำการป้อนเชื้อเพลิงทางด้านบน ใช้หลักการเผาไหม้ที่ควบคุมปริมาณอากาศจนทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ แก๊สเชื้อเพลิงที่ได้มีองค์ประกอบคือ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ 18-22% แก๊สไฮโดรเจน 18-20% และแก๊สมีเทน 1-2% มีค่าความร้อนเฉลี่ย 4.5 ถึง 5.5 เมกะจูลต่อลูกบาศก์เมตร โดยแก๊สเชื้อเพลิงที่ผลิตได้สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนเชื้อเพลิงปิโตรเลียมหรือแก๊สธรรมชาติได้ ส่วนประกอบของระบบมี 3 ส่วนคือ 1. เตาผลิตแก๊สชีวมวล 2. ระบบทำความสะอาดแก๊ส 3. ชุดผลิตไฟฟ้าด้วยเครื่อง โรงไฟฟ้าชีวมวลสุรนารี สามารถใช้ได้กับเชื้อเพลิงชีวมวลหลากหลาย จากการทดสอบโดยใช้เชื้อเพลิงชีวมวล 10 ชนิด พบว่าประสิทธิภาพการเปลี่ยนเชื้อเพลิงชีวมวลที่มีอยู่ในรูปของแข็งไปเป็นแก๊สเชื้อเพลิง อยู่ในช่วง 52-80% โดยแก๊สเชื้อเพลิงที่ผลิตได้ สะอาด มีฝุ่นและยางเหนียวปนเปื้อนน้อย สามารถใช้กับเครื่องยนต์ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยประสิทธิภาพการเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ถึง 18% ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเชื้อเพลิงที่ใช้ ทั้งนี้พบว่าขี้เถ้าที่เกิดขึ้นมีค่าความร้อนเพียงพอที่จะนำไปใช้เป็นถ่านหุงต้มคุณภาพดีได้อีกต่อหนึ่ง ในด้านการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ดำเนินการปลูกไม้โตเร็วหมุนเวียน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงป้อนเข้าสู่โรงไฟฟ้า โดยมีเป้าหมายในปี 2552 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จะมีไม้โตเร็วหมุนเวียนทั้งสิ้น 300 ไร่ จากการพัฒนาและวิจัยด้านพลังงานทดแทนมาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และมหาวิทยาลัยในภาคี พร้อมที่จะเผยแพร่ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านพลังงานหมุนเวียน ไปสู่เกษตรกรและชุมชน เพื่อเป้าหมายให้ชาติไทยมีความมั่นคงทางด้านพลังงานสืบไป